สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ YouTube พี่กัลนมแม่ แล้วก็ TikTok พี่กัลนมแม่นะคะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ เที่ยงครึ่งค่ะ เดี๋ยวมาเลทนิดนึงค่ะ วันนี้เราเจอกันนะคะ กับความรู้ในเรื่องของคำถามยอดฮิต ช่วงแม่หลังคลอดที่พี่กัลเจอบ่อยนะคะ ก็รวบรวมมาตอบให้นะคะ ดูแลลูกมาเยอะแล้วเนาะ วันนี้เรามาดูแลตัวเองกันบ้างดีกว่านะคะ สำหรับคุณแม่หลังคลอดค่ะ สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามาค่ะ เข้ามาแล้วกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจให้กับพี่กัลด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเพจ YouTube แล้วก็ TikTok พี่กัลนมแม่ด้วยนะคะ คำถามยอดฮิตในช่วงหลังคลอดมีอะไรบ้าง คำถามแรกค่ะ หลังคลอดแล้วยังไม่มีประจำเดือน ผิดปกติไหม อ่านะคะสำหรับคุณแม่โดยทั่วไปแล้วหลังคลอด ไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดคลอด คลอดเอง ผ่าตัดคลอดบวกทำหมัน คลอดเองบวกทำหมันนะคะ และไม่ได้ให้นมลูกนะคะ ประจำเดือนนะคะ จะมาเมื่อโดยประมาณเนี่ยสัปดาห์ที่หก หรือประมาณเดือนครึ่ง สี่ถึงหก สัปดาห์นะคะ คือเดือนถึงเดือนครึ่ง ประจำเดือนก็จะมานะคะ แต่ในคุณแม่ที่ให้นมบุตรนะคะ ร่างกายจะมีการหลั่งฮอร์โมนในการสร้างน้ำนม ซึ่งมันมีผลต่อการไม่มีประจำเดือนชั่วคราว คือช่วงขณะให้นมบุตรนะคะ อ่า ถือว่าเป็นการมีไม่มีประจำเดือนโดยที่ไม่ได้มีความผิดปกติใดๆนะคะ ดังนั้นการมีประจำเดือนการกลับมาของการมีประจำเดือนในแม่หลังคลอดเลยไม่เท่ากัน บางคนที่ไม่ได้ให้นมบุตรเลยเขาก็อาจจะมีเดือนหนึ่งมีประจำเดือนเลยนะคะ บางคนให้นมบุตรเป็นปีถึงมีประจำเดือนก็ใช้ก็ได้นะคะ ไม่ได้ผิดปกติใดๆ คำแนะนำของพี่กัลคือ เราควรตรวจตรวจสุขภาพสตรีนะคะ ตรวจภายในดูมดลูกนะคะ กับคุณหมอสูนเนี่ยค่ะ ปีละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยนะคะ อ่า แล้วก็ทำหมันก็ต้องมีประจำเดือนนะ ไม่ใช่บางคนบอกทำหมันแล้วไม่มีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ทำหมันก็ต้องมีประจำเดือนนะคะ คำถามที่สองค่ะ หลังคลอดแล้วสามารถเริ่มมีเพศสัมพันธ์ได้เมื่อไหร่ อ่า คือคำถามเนี้ยบางทีคุณแม่อาจจะไม่อยากรู้เท่าไหร่ แต่คิดว่าคุณพ่ออาจจะอยากรู้นะคะ เพราะบางทีคุณพ่อก็ไม่กล้า เอ๊ะ แม่จะมีเพศสัมพันธ์ได้เมื่อไหร่นะคะ คุณแม่ก็ก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะยอมให้คุณพ่อมีเพศสัมพันธ์ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วนะเพศสัมพันธ์หลังคลอดเนี่ยจะมีถ้าดีเลยนะคะ คือเขาแนะนำว่าน้ำคาวปลาต้องหมดแล้วแผลต้องหายดีแล้วนะคะ มดลูกกลับเข้าสู่ขนาดใกล้เคียงกับช่วงก่อนตั้งครรภ์แล้วนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยที่พี่กัลพูดไปเนี่ยระยะเวลาคือประมาณหกสัปดาห์หลังคลอดนะคะ ซึ่งบางทีเราก็จะแนะนำว่าเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวคุณแม่ไปตรวจหลังคลอด ตรวจหลังคลอดเนี่ยเราจะตรวจที่หกสัปดาห์หลังคลอดนะคะ ไปตรวจหลังคลอด คุณหมอตรวจเสร็จแล้ว คุณแม่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ แผลไม่แยกไม่ปีมดลูกเข้าอู่ดีแล้ว คุณแม่มีเพศสัมพันธ์หลังคลอดได้เลยค่ะ ก็คือส่วนใหญ่แล้ว ถ้าพี่แนะนำพี่ก็จะแนะนำว่าอ่ะไปตรวจหลังคลอดก่อน แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ได้นะคะ เพราะเราจะตรวจหลังคลอดตอนหกสัปดาห์ค่ะ อ่านะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีอ่ะ เยื่อบุมดลูกที่มันหลุดลอกออกมา แบบเป็นรกออกมา มันก็ยังมีร่องรอยเป็นแผล แผลข้างในถ้าคลอดเองเนี่ยมันก็ยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องขอเราให้แผลหายดีต่างๆก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อด้วยนะคะ เราเลยจะไม่แนะนำให้มีเพศสัมพันธ์เร็วนะคะ แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งคือบางทีคุณแม่ก็ไม่ได้ว่าพร้อมนะคะ หกสัปดาห์หลังคลอดเนี่ยก็ต้องดูความพร้อมของคุณแม่ด้วยนะคะ ทั้งร่างกายและก็จิตใจนะคะ อ่า ให้โอกาสคุณแม่ให้เป็นคนตัดสินใจสักนิดนึงว่าเขาพร้อมหรือเปล่านะคะ สามค่ะ คุณแม่หลายท่านก็ถามมาค่ะ ว่าทำไมเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกเจ็บหลังคลอด อันนี้ก็เจอบ่อยนะคะ คือเพศสัมพันธ์หลังคลอดเนี่ยบอกนิดนึงว่า ผู้หญิงเนี่ยเวลาคลอดลูกเสร็จแล้วเนาะ ต่อให้คุณหมอตรวจและร่างกายพร้อมแล้วนะคะ แต่ความเครียดความเหนื่อยล้าจากการเลี้ยงลูกต่างๆค่ะ อ่า มันอาจจะส่งผลนะคะ ต่อการที่มีปัญหาเรื่องของช่องคลอดแห้ง ทำให้เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะเจ็บ และอีกอย่างหนึ่งคือฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนในช่วงหลังคลอดเนี่ยค่ะ ยังกลับเข้าสู่ภาวะยังไม่ปกตินะคะ ก็ทำให้มีปัญหาช่องคลอดแห้งได้นะคะ ซึ่งอ่าตัวนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้สารหล่อลื่นช่วยได้นะคะ คำถามที่สี่ค่ะ แล้วใช้เวลานานไหมมดลูกจะเข้าอู่ ถ้าเราคลอดลูกเราจะสังเกตนะคะ ว่ามดลูกของเราเนี่ยจะลอยขึ้นมาเหนือสะดือเป็นกลมๆนะคะ อ่ะ ไอ้มดลูกกลมๆเนี่ยค่ะ มันจะกลับมาเข้าอู่นะ คือประมาณสัปดาห์ที่หกหลังคลอดนะคะ ต่อไปคำถามที่ห้า เป็นคำถามที่คุณแม่ถามมาเมื่อกี้นะคะ น้ำคาวปลาจะหมดภายในกี่วัน อ่ะ โดยปกตินะคะ น้ำคาวปลาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ สีเข้มแดงๆนะคะ แดงๆ เหมือนเรามีประจำเดือนนะคะ และจางลงเรื่อยๆ เหมือนน้ำล้างปลาจะเป็นแบบสีเลือดใสๆนะคะ จาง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 อย่างนี้ค่ะ จนหมดนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางรายอาจมีน้ำคาวปลาได้นานถึง สี่ สัปดาห์ถึง หก สัปดาห์ค่ะ อ่า นะคะ แต่ลักษณะน้ำคาวปลาจะต้องเป็นสีจางๆ หมายความว่า ถึงแม้ว่าคุณแม่เดือนนึงแล้วน้ำคาวปลายังไม่หมด และน้ำคาวปลาคุณแม่เป็นสีจางๆ อย่างนี้ โอเค จางๆ น้อยลงเรื่อยๆ อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่า สี่ สัปดาห์และน้ำคาวปลาแม่ไม่หมด และลักษณะน้ำคาวปลาเป็นแบบสีเข้ม สีแดงเข้มแบบนี้ค่ะแบบนี้คือไม่ปกติแม่ก็ต้องกลับไปหาคุณหมอให้คุณหมอช่วยตรวจดูว่าคุณแม่อาจจะมีปัญหาอ่ะเช่นรกยังเหลืออยู่ในมดลูกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่ามีการติดเชื้ออะไรนะคะ สรุปก็คือว่า ถ้า สี่สัปดาห์หรือหกสัปดาห์น้ำคาวปลาไม่หมดแต่คุณแม่จะต้องรู้ว่าลักษณะน้ำคาวปลาของคุณแม่มันคือจางนะคะอ่าอย่างเงี้ย ยังโอเคยังไม่ต้องกังวลนะคะ ที่หกค่ะอ่า หลังคลอดมีตกขาวปนเลือดออกมาผิดปกติไหม ตกขาวต้องเป็นลักษณะปกติเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะสีขาวสีครีมนะคะถ้าตกขาวปนเลือดนะคะก็ต้องดูว่าเป็นช่วงที่มีน้ำคาวปลาหรือเปล่าด้วยนะอ่าแต่ถ้าเกิดน้ำคาวปลาหมดแล้วแล้วตกขาวปนเลือดอย่างนี้คือ ให้ไปตรวจดูแสดงว่าคุณแม่อาจจะมีเลือดออกในมดลูกหรือช่องคลอดได้นะคะอ่า อ่ากลับไปที่เรื่องของน้ำคาวปลานิดนึงพี่กัลลืมบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ต้องสังเกตนะคะนอกจากระยะเวลาแล้วก็สีของน้ำคาวปลาแล้วสังเกตกลิ่นด้วยนะถ้าน้ำคาวปลาของเรามีกลิ่นเหม็นคล้ายหัวกุ้งเน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือผิดปกติต้องกลับไปหาคุณหมอนะคะ คำถามยอดฮิตข้อที่เจ็ด ยาคุมกำเนิดที่แม่ให้นมบุตรสามารถทานได้คือตัวไหน อ่าการคุมกำเนิดที่เหมาะสำหรับคุณแม่ให้นมคือยาคุมกำเนิดฮอร์โมนเดี่ยวชนิดโปรเจสตินนะคะ ได้แก่ อ่าการคุมกำเนิดด้วยการฉีดยาคุมแบบสามเดือนค่ะแม่ให้นมทำได้กินยาคุมแบบฮอร์โมนเดี่ยวโปรเจสตินเช่นเอ่อ เอ็กลูตอนนะคะอ่า เดซิตอนนะคะอ่าแล้วก็ เอาอย่างนี้ถ้าเกิดจำชื่อหรืออาจจะมียี่ห้อใหม่ที่พี่กันอาจจะแบบไม่ไม่ เออไม่รู้อย่างเงี้ยก็ลองถามเภสัชได้เลยนะคะฮอร์โมนเดี่ยวนะคะอ่าเราจะไม่กินยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวมนะเพราะมันจะทำให้น้ำนม ลดได้นะคะอ่ะคุมกำเนิดด้วยอะไรอีกฝังยาคุมไม่ให้นมทำได้ค่ะ หลังคลอดแล้วจะเริ่มทานยาคุมเมื่อไหร่ อ่า เราจริงๆแล้วเนี่ยการการเริ่ม เริ่มยาคุมนะคะบางทีเราจะให้เริ่มหลังจากที่มาตรวจหลังคลอดเพราะว่า เราให้คำแนะนำไปว่าเราจะไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ก่อนตรวจหลังคลอดนึกออกไหมคะ พอมาตรวจหลังคลอดคุณหมอเซเยสว่าโอเคปกติเดี๋ยวอ่าปกติกลับบ้านได้เงี้ย เราก็เริ่มคุมกำเนิดได้เลยนะคะ ถ้าคุมกำเนิดแล้วสมมุติว่าแม่จะกินยาคุม แล้วกลับไปเนี่ย มีเพศสัมพันธ์สมมุติว่ามาตรวจปุ๊บกลับไปมีเพศสัมพันธ์เลยแม่จะกินยาคุมเริ่มกินเม็ดที่หนึ่งอย่างนี้ ไม่ได้บ่งบอกว่าการคุมจะได้ผลนะคะคุณแม่จะต้องคุมกำเนิดด้วยวิธีการใส่ถุงยางอนามัยก่อนเจ็ดวันค่ะ อ่าเพราะหลังจากกินยาคุมเนี่ย เราไม่คือหลังคลอดบางทีเรายังไม่มีประจำเดือนแต่ไม่ได้แสดงว่าไข่ไม่ตกช่วงนั้นอากำลังไข่ตกอยู่แต่ไม่มีประจำเดือนและแม่มีเพศสัมพันธ์และกินยาคุมเม็ดที่หนึ่งแบบนี้คุณแม่มีโอกาสตั้งครรภ์ดังนั้นก็คือแนะนำว่าถ้าแม่เริ่มกินยาคุมแผงแรกนะคะ อ่า ถ้าไม่ได้คุมไม่ได้กินช่วง ห้าวันแรกของการมีประจำเดือนคุณแม่จะต้องคุมกำเนิดต่อไปอีกเจ็ดวัน ปกติยาคุมนะคะถ้าถ้าจะแนะนำคือให้ ถ้ามีประจำเดือนแล้วนะคะก็คือให้กินภายในห้าวันแรกของการมีประจำเดือน ถึงจะมีประสิทธิภาพการคุมกำเนิดเลย อ่าก็คือไม่ต้องคุมต่อเจ็ดวันแต่ทีนี้ด้วยความที่เราเป็นแม่หลังคลอดเรายังไม่มีประจำเดือน เราก็เลยต้องกินและเราต้องคุมกำเนิดโดยการใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยอีกเจ็ดวันนะคะ รวมถึงการฝังยาคุมการฉีดยาคุมด้วยนะก็คือ concept เดียวกันคือคุมต่ออีกเจ็ดวันโดยการใส่ถุงยางแบบนี้นะคะ แม่หลังคลอดสามารถออกกำลังกายได้ไหมคำถามนี้เจอบ่อยในยุคปัจจุบันเพราะคุณแม่หลายท่านก็ใส่ใจในสุขภาพแล้วก็รูปร่างนะคะ จริงๆแล้วสำหรับคลอดธรรมชาติเนี่ย ก็สามารถทำได้ค่อนข้างเร็วนะคะ เออบางคนเนี่ย สี่ห้า วันเนี่ยคุณแม่ก็สามารถทำได้โดยการแบบออกกำลังกายบนเตียงเบาๆยกแข้งยกขาแบบนี้ทำได้ นะคะมันจะมีท่าถ้าเป็นท่าโยคะเนี่ยท่าแมวท่าอะไรนี้คือทำได้ยิ่งทำให้น้ำคาวปลาออกออกหมดเลย <coughs> ออกได้ดีแล้วออกหมดเร็วนะคะ ส่วนคุณแม่ที่ผ่าตัดข้อเนี่ยสามารถทำได้ภายในเอ่อหลังจากสัปดาห์ที่สามเป็นการออกกำลังกายเบาๆก็คือ ก็คือออกกำลังกายบนเตียงบ้างโยคะบ้างเงี้ยสามารถทำได้นะคะ แล้วก็สามารถแบบเดินหรือวิ่งเบาๆในช่วงสัปดาห์ที่หกหลังคลอด ในคุณแม่ผ่าคลอดนะคะ แม่คลอดเองไม่ค่อยกังวลแต่แม่แม่แม่ผ่าคลอดเนี่ยเราจะกังวลเรื่องแผลผ่าตัดนิดนึงเราก็จะให้ที่หกสัปดาห์หลังคลอดนะคะแต่ถ้าออกแล้วเผอิญมีเลือดออกปวดท้อง นะคะอย่างเงี้ยก็คือหยุดก่อนแล้วก็ไปตรวจนะคะ คำถามที่สิบอันนี้ก็เจอบ่อยนะคะหลังคลอดเป็นริดสีดวงทวารต้องทำยังไงนะคะ เพราะว่าช่วงตั้งครรภ์นะคะมันมีปัญหาเรื่องของท้องผูกได้อย่างเงี้ยบางคนก็เป็นริดสีดวงขึ้นหรือกำเริบนะคะวิธีการเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องรับไปรับการรักษาจากแพทย์แต่ว่าถ้าเกิด มีนิดหน่อยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันอยู่ที่การเบ่งอึของเราอะไรเงี้ยก็อาจจะกินเป็นตัวพวกไฟเบอร์หรือกากใยอาหารพวกมูซิลินนะคะที่เป็นแบบทำให้อุจจาระนิ่มทำให้ขับถ่ายง่ายเนี่ยก็จะช่วยลดอาการริดสีดวงไม่ให้แบบรุนแรงขึ้นได้นะคะในสำหรับ ปัญหาเรื่องของริดสีดวงนะคะ โอเคบ่ายโมงแล้ววันนี้มาช้านะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ